เรามาต่อที่ริมริมกวนนะครับมาหาอะไรกินตอนนี้จะเป็นจะเป็นที่ขายของกินนะครับ จะเป็นที่ขายของกินซึ่งเยอะมาก มีทุกอย่างนี่มีโต๊ะนั่งแบบชิวๆชมริมน้ำทะเลน้ำจืดเนี่ยเห็นบอมีหม่องนั่ง มีที่นั่งด้วยนะครับ ตรงเนี้ย อืมเฮ็ดดีเนาะนี่นะครับ ร้านกาแฟก็จะมี
สวัสดีครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับผมไม้ห้าบาทครับ ข้าวต้มหมูข้าวต้มกุ้งครับ
นี่โอ้ชิลมากเลยนะครับ ปวดขา
ใช่ยิ่งมาเดินก็ยิ่งปวด
ใช่
อันรถหนูเป็นออโต้
เฮ้ยอยากกินอันนี้ ออโต้ครับแม่โอ้ยอยากกินอันนี้จะมาซื้ออันนี้ มันอ่ะ มันฝรั่งใส่ชีสนะแม่อร่อยนี่
ใช่โมบายก็ชอบกินลูก
แต่ อะโวคาโดปั่นก็อยากกินอู้มีแต่ของอ้วนๆ
ไม่เป็นไรหรอกกลางวันหนูจะไปกินกลางคืน
<laughs> กินได้ใช่ไหม
ใช่กลางวันไม่ใช่ปัญหาเลยลูกเป็นกลางคืนนะไม่ได้เลย
กลางคืนอ่ะยิ่งกินแซ่บ
นั่นแหละมันจะทำให้หนูไม่มีเอว
อะไรนี่แม่
ห่อหมกกินส้มหมกไข่ดาว
ไม่เอาเดี๋ยวเลอ
อันนี้ปล่อยนกปล่อยปลา
อุ๊ย อุ๊ยอยากปล่อยปลา
ปล่อยไหม
ปล่อยเต่า ปล่อยปลา ปล่อยอยากปล่อยปลาอยู่
มันเท่าไหร่นะไม่รู้เหมือนกัน เออนะเดี๋ยวไปเอาไปเลยกัน
ปล่อยได้
เอาไหม โอ้โห บรรยากาศดีมากทุกคนนี่ยังกี่ไอทั้งหมดอยากกินอันนั้นเยอะแต่แซ่บแซ่บไอไอเอียงวะก๋วยจับอยู่หั่น
กระเพาะปลาหรือเปล่า
บ่แม่นมันสิมีร้านก๋วยจับก่อนกระเพาะปลาจะไปกินอันนั้นแม่
อืม
นี่นะครับ ฝนลิ่นพี่น้อง อืม สวยงามมากครับ
ว่าไงเออฉันยังไม่ขายอ่ะแล้วแต่เธอตัดสินใจเลยจ้ะเราจะเอา
เจ้า อ้าว จะกินนี้ นี่จะกินอันนี้ นี่นะครับ เราก็จะมากิน
มีใส่ชีสใส่ข้าวโพดแล้วก็ใส่ลูกซอสค่ะ
อันนี้
อันนี้เป็นข้าวโพดชีสครับ
ข้าวโพดชีสครับ เอาข้าวโพดชีส นี่นะครับ เราก็จะกินพี่น้อง นี่
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยแม่กินไหม
เอา เอา สอง
เอาเป็นสองอันนะครับ
เสียใจ
แม่มันอร่อย มันจะเป็นยืด ยืด
ลูกสาวลูกสาวแม่ชอบ
กินเขาจะชอบกิน
เออโมไวชอบกินนะ
มันฝรั่ง ข้าวโพดชีสเขาเรียกอะไรวะ เอามันก็ เอามันก็
เอามันกอ เอามันกอ
เอามันก็
คนเหนือเพื่อนเอามันกอ
นี่นะครับ เดี๋ยวมาลอง สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็มานั่งกินก๋วยจั๊บนะครับ เราสั่งก๋วยจั๊บ
น้ำเปล่า
เอาขวดหนึ่งก็ได้ครับ
เราเย็นหรือไม่เย็น
ไม่เย็นครับ นี่นะครับ เราก็นั่งอยู่ที่ริมกวนกับบรรยากาศดีๆนะครับ เรามากินก๋วยจั๊บนะครับผมตอนนี้ แม่เดี๋ยวก็เดินไปเอาน้ำก่อนนะ โอเคครับ นี่นะครับ คือ เดี๋ยวเราจะไปเอามัน มันที่เราสั่งไว้นะครับ เมื่อกี้ พี่พี่น้อง ดูมันเป็นริมน้ำพะเยาทะเลพะเยา เดี๋ยวพาไปชมนะครับบรรยากาศ เจ้าไปใส่ อ๋อเจ้าก็ได้มังนั่งดีแท้ ป้าพี่น้องเพื่อนพระเอกตอนโซ โอ้โห ได้อะไรกิน
ได้สองอย่าง
ป้าบริพอกันโดนเพียงไหนเนาะ
แต่พี่ได้สบายดี
ไม่ ไม่ไม่น่าเห็นตาตั้งโดน ประมาณฝรั่งนะครับ เออ บรรยากาศดีชิวๆ วันนี้เรามาชิวๆกันนะครับ ปวดขามากเลยครับตอนนี้ นี่เรามากินก๋วยจั๊บพะเยานะครับ อือหือ น่ากินมากเลย ต้องปรุงบ่
แล้วแต่
ชิมมาลูก
ก๋วยจั๊บพะเยานะครับ กับบรรยากาศสุดดีที่พะเยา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  อืม ไปกินกันเลยครับ
เยอะเหมือนกันไหม
นี่นะครับ เราจะมากิน เราจะมาเพิ่มความอ้วนด้วยการกินมันฝรั่ง
มันไม่อ้วนหรอกกินตอนเนี้ย
อบชีส
กินตอนกลางวันไม่อ้วน
กินตอนนี้ไม่อ้วน
ว้าว
อาหารเช้าอาหารเที่ยงไม่กิน
ว้าว
ถูก
อาหารเย็น
หนูอย่าไปเย็นเน้นตอนเย็น
พะเยา มันฝรั่งพะเยาอบชีส
สี่ทุ่มแล้วระวังให้ดี
รู้
นี่เน้นตอนเย็น
เอวเอวเป็นห่วงเลย
เอวอยู่ไหน
เป็นห่วงเลย
อาหารเช้าอาหารเที่ยงไม่อ้วนแต่ตอนเย็นอ่ะ
อืม ต้องเบา
มันต้องเน้น
ว้าว อืม เข้ม
ตายแล้ว แม่จะไม่หมด
อืม อืม
วัดร่องขุ่นอ่ะจะสวยมันจะขาวไปหมดเลย
อยากไป
แม่ไปสามรอบละ
ต้องจับเลยว่ากี่โล จากเชียงคาน
อ่ะหนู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  search ใน Google เลยว่าจากเชียงคำไปร่องขุ่นกี่โล เพราะมันอยู่ติดถนนสายสายเอเชียเลยแหละวัดร่องขุ่นนะ
เป็นฟีลแบบว่า โอ้ เป็นฟีล ไม่หวาน
เป็นไง
เค็มๆ
มันมันเหรอ
นี่ใช่ไหมเนี่ย
เออ นี่ไงที่แม่ไปกับพ่อแม่ลูก
ว้าว
แม่จะให้ดูแต่แม่ไปหลายปีแล้วนะ นี่หนูเห็นเหมาะเนี่ยที่แม่ทำงานจัดดอกแบบเนี้ย นี่ในมอพะเยาเห็นไหมอันนี้รับเสด็จพระเทพนะลูก อันนี้ตอนนั้นที่แม่ไป เชียงราย สวนสมเด็จย่าลูก แล้ว เอาน้องไปเที่ยวไง เพราะฉะนั้นมีเวลาก็ไปหาความสุขให้ตัวเองบ้าง
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ พอกันคลิปต่อไปพี่น้องครับ
เอ๊ะแม่จะให้ดูวัดร่องขุ่น